ประเทศไทยประเทศจีนเอาชนะชาวบ้านเขาโอ้โหเอาเป็นว่าเฟเดอเรอร์ก็หลบอ่ะตอนนี้นะ เขากลายเป็นมือหนึ่งของโลกที่ไม่มีใครกล้าจะตีเขาอะ วันนี้คงกลายเป็นมือหนึ่งของโลก เพราะเราครับ ปีที่แล้ว โนวัคโยโควิชทำอะไรรู้ไหม ปีที่แล้ว เขายอมจ่ายเงินหลายร้อยล้านบาทหลายร้อยล้านบาทย้ำอีกที เพื่อจ้างโค้ช วอลลิสเบเกอร์เป็นอดีตแชมป์โลก เขายอมจ่ายเงินหลายร้อยล้านบาทเพื่อจ้างวอลลิสเบเกอร์เป็นโค้ช แล้วก็บอกว่าเฮ้ย you ช่วยเราหน่อยสิ อยากจะทำลายสถิติ 16 แกรนด์สแลมของ เฟเดอเรอร์ที่ทำเอาไว้ตอนนี้เขาทำได้ 11 แกรนด์สแลม พวกเรานึกดูนะแชมป์โลก มือหนึ่งของโลกยอมจ่ายเงินหลายร้อยล้านจ้างโค้ชมาดู ย้อนกลับไปดูที่เรา เป็นตัวแทนน้องแนงน้องแนง ลายเดือนลายสองลายสามลายหัวหน้าโทรมาบอกว่าอย่ายุ่งกับฉันอยากอยู่คนเดียวเท่าไหม พวกเราครับถ้าท่านอยากสำเร็จในงานนี้ อยากจะถึงเป้าหมายใน50วันที่เหลือท่านจำเป็นต้องหาใครบางคนมาเป็นโค้ช จำเป็นมาก นี่ขนาดมือหนึ่งของโลกยังจ้างโค้ชพวกเราในฐานะของตัวแทนต้องจ้างใครไหมเนี่ยต้องจ้างไหม ถ้าท่านอยากมีโค้ชต้องจ้างใครไหม ใครดีโค้ชเรา หัวหน้าเราเขาเหล่านั้นพร้อมจะเป็นโค้ชให้ท่านไปถึงจุดหมายปลายทางใน50วันที่เหลือปรบมือให้เขาหน่อยดีไหม ผมอยากจะบอกว่าวันนี้ท่านเดินไปหาเขาแล้วบอกพี่ หนูจะทำ MDRT บอกหนูหน่อยต้องทำไง หนูจะปิดคุณวุฒิ convention สิ้นปีนี้บอกหนูหน่อยหนูอยากมีเงินออกมา1 ล้านบอกหนูหน่อยต้องทำยังไงบ้างพวกเราครับนี่คือความสวยงามของธุรกิจประกันท่านมีคนที่พร้อมจะบอกท่านพร้อมจะดูแล แต่เราต้องไปบอกเขาว่าพี่ช่วยหนูหน่อย ถ้าท่านไม่แสดงตัวแบบนี้นะเขาไม่กล้าสอนท่าน นะครับเพราะฉะนั้นเอาละครับสุดท้ายจริงๆเนี่ย ผม มีวิดีโออันหนึ่งนะครับ วิดีโออันหนึ่งอยากให้ท่านชม เดี๋ยวเรามาดูกัน เราไปชมวิดีโอสุดท้ายนี้กันครับ
เพราะว่าแม่สองมันเข้าครั้งแรกเลย2คูณ2เป็น ใช่ ใช่แต่คูณ3นี่ไม่ยากเลยก็เหมือนที่2 3ครั้งอันดับแรกยกมือ ฉันเก่งมากฉันเอามาเขียนให้เพื่อนๆดูเลย
วันนี้เราจะไปไหนกันดีอ่ะ ไปตกปลาหรือว่าไปแหย่รูเรียนดีอ่ะ ฮะ อ่ะลองใส่ดูดิ ดีเลยอ่ะ
โอเค เราดูวิดีโอนี้ได้อะไรบ้างครับ โฆษณาดีๆแบบนี้ไม่ใช่ของเราแน่นอนนะครับไม่ใช่ของเอแน่นอนนะไม่ต้องกังวลใจว่าเอ๊ะของเราหรือเปล่าไม่ใช่นะไม่ใช่ของเราไม่มีดีแบบนี้นะครับ ท่านดูเรื่องนี้แล้วเกิดอะไรบ้าง เขาบอกว่า มีน้อยไม่ใช่อุปสรรคของการแบ่งปัน มีน้อยไม่ใช่อุปสรรคของการแบ่งปัน ท่านรู้ไหมครับตลอด 20 ปีหลายคนถามว่าพี่เอากำลังใจจากไหนทำงาน เอากำลังใจจากไหนมาทำให้มันรู้สึกชีวิตมีความสุขท่านรู้ไหมเคล็ดลับจริงคืออะไรรู้ไหม ถ้าวันนี้เส้นทางตลอดในการทำงานประกันชีวิตท่านต้องการกำลังใจครับ ถ้าท่านอยากเป็นคนที่มีกำลังใจเคล็ดลับง่ายๆคือรู้จักให้กำลังใจคนอื่น มีน้อยไม่ได้แปลว่าเป็นอุปสรรคของการแบ่งปัน พวกเราว่าหัวหน้าเราต้องการกำลังใจไหม หัวใจ เรามีกำลังใจอันน้อยนิดเนี่ยอย่าลืมว่ามันไม่ใช่อุปสรรคของการจะแบ่งปันอะไรเขาบอกว่าพี่ผมต้องเติบโตก่อน ผมต้องเป็นระดับวิทยากรที่ไปแบ่งปันไม่จำเป็น พวกเราคือหนึ่งในสังคม พวกเราคือหนึ่งในสำนักงานพวกเราคือหนึ่งในเครือจากวันนี้ไปเจอหัวหน้าเราเจอหัวหน้าเรานะบอกเลยพี่นั่นแน่นั่นแน่อย่าท้อ อย่าท้อยังมีหนูอีกคน แต่ส่งงานไหมยังไม่ส่งแต่อย่าท้อ เจอเจ้าของสำนักงานเราเป็นไงชี้นะอันนั้นน่ะยาเจอคุณสุรินทร์นะจากนี้ไปนะบอกเลยอันนั้นน่ะยาท้ออย่าท้อหนูยังอยู่แต่ส่งงานไหมยังไม่ส่งยังไม่ส่งแต่หนูยังอยู่ พี่น้อง ผมเลยเรียนรู้ว่าเคล็ดลับของการสร้างกำลังใจดีคือการให้กำลังใจตัวให้กำลังใจคนอื่น พวกเราหันหน้าหาเพื่อนหน่อยได้ไหมครับหันหน้าหาเพื่อนหน่อยได้ไหม หันหน้าหาเพื่อนหน่อยได้ไหมคู่เราหันไปพวกเราครับยื่นมือ จับมือกับเพื่อนฝึกให้กำลังใจคนอื่น ฝึกพูดเรื่องดีๆกับคนอื่นบอกเขาหน่อยว่าสู้ๆ50 วันที่เหลือ เต็มที่ พี่จะไปตามทางของพี่แล้วไม่เอาอย่างนี้นะครับ สู้ๆให้กำลังใจเพื่อนให้กำลังใจ โอเคเอาละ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  ท่านรู้สึกดีขึ้นไหม รู้สึกดีขึ้นไหม จากนี้ไป เจอใคร จงมาพร้อมกำลังใจ ผมเริ่มต้นให้กำลังใจตั้งแต่การเป็นตัวแทนนะ แล้วก็เริ่มต้นให้กำลังใจกับเพื่อนๆให้กำลังใจหัวหน้าผมรู้ว่าทุกคนต้องการกำลังใจ แล้วเราก็เลยเรียนรู้ว่ายิ่งให้กำลังใจเรายิ่งมีกำลังใจ มีน้อยไม่ได้เป็นอุปสรรคของการแบ่งปันเพราะฉะนั้นจากนี้ไป ก็เลยทำให้สังคมพวกเราน่าอยู่ขึ้น ไม่ได้ว่าแปลว่าเรามีน้อยจะไม่แบ่งปัน นะครับเอาละ สุดท้ายแล้วนะครับผมก็
เดินไปถึงที่จอดรถหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถ้าท่านเห็นตัวสแกนด้านหลังนะครับตัวสแกนด้านหลังที่เป็นตั้งขีดไว้ว่าวิชาการดีๆ .com 20 ปีแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อจะตอบแทนธุรกิจ ผมได้ไป หลายมุมในประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสได้ไปพูดวิชาการในที่ไกลๆแล้วรู้สึกว่าคนที่อยู่ไกลอ่ะโอกาสที่ได้รับวิชาการก็มีน้อย วันนี้สิ่งที่ง่ายที่สุดคือสมาร์ทโฟนที่อยู่บนมือท่าน iPad ที่อยู่บนมือท่านสามารถจะเข้าไปดูวิชาการได้ผมเอาวิชาการผมเพื่อนๆหลายคนไปวางไว้บนเว็บไซต์นี้มันชื่อเว็บไซต์วิชาการดีๆ .com ท่านเพียงแค่ไปสแกนนะครับเดี๋ยวด้านหลังท่านไปสแกนเลยนะครับเป็นเพื่อนกันนะด้านหลังไปสแกนเพราะเป็นเพื่อนกันแล้วก็ลงทะเบียนเข้าไปในเว็บไซต์นี้ท่านสามารถจะดูเว็บไซต์นี้ได้ฟรี เมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้ นะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปท่านอาจจะได้ไปดูวิชาการของ RIC เนี่ยบนเว็บไซต์นี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ง่ายสุดนะครับเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตท่านเข้าไปดูได้เลยเว็บไซต์นี้นะครับเอาละโอเคหมดเวลาผมแล้วนะครับ วันที่พี่น้องครับขออนุญาต พวกเรานะครับขออนุญาตพวกเรา วันที่14เนี่ย14 ธันวา ถึง 23 ธันวา ผมจะไปบวชที่อินเดียนะครับนี่เป็นการบวชครั้งที่4ละครั้งที่4จริงๆจะบวชครั้งที่5นะเพราะบวชในประเทศไทยในครั้งหนึ่งไปบวชที่อินเดียมา4ครั้ง พอท่านดูปุ๊บแล้ว ผมเวลามาบอกบุญไม่ค่อยมีใครเชื่อนึกออกไหมครับหน้าอย่างมันไม่น่าจะเชื่อนะ ผมเดินทางไปเพราะโชคดีเราอยู่ในธุรกิจประกัน เราอยู่ในธุรกิจประกัน เรามีครูบาอาจารย์แล้ว ท่านประธานเครือผมปามีสุวลีเนี่ยก็สอนเราบอกว่าธงชัยจำไว้ เราจำเป็นต้องมีบุญเป็นพื้นฐาน มีบุญเป็นพื้นฐานนะ ถึงจะเอาทรัพย์สินให้อยู่ ถ้าเราไม่มีบุญเป็นพื้นฐานเห็นไหมคนที่ถูกลอตเตอรี่3 ล้าน 5 ล้านแป๊บเดียวเงินก็หายไป เพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะแบบไม่ได้โตในครอบครัวที่ดีนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโชคดีเรามีโอกาสได้ทำงานที่ดีมีครูบาอาจารย์ ผมก็เลยพยายามจะสร้างบุญนะเนาะเพื่อจะได้แบบอย่างน้อยมันต้องมีบุญเป็นพื้นฐาน ผมขออนุญาตบอกบุญท่านแล้วกันเนาะผมจะไปบวชที่ประเทศอินเดียนะครับวันที่ 14 ถึง 23 ถ้าท่านอยากจะร่วมทำบุญเนาะพี่ สุจินเดี๋ยวเขียนให้หน่อยแล้วกันเนาะ พี่ไปที่ด้านหลังนะครับผมมี DVD นะถ้าท่านอยากจะใช้ฟังในรถแบบนี้นะครับแต่วันนี้ เนื่องจากว่าผลิตไม่ทันไม่ได้เอามานะครับ DVD นี้ ดีมากนะครับเพราะว่าที่สุรินทร์เนี่ยสั่งไปประมาณ400แผ่น ผมถามว่าทำไมบอกไปติดตูดช้างนะครับผมไอ้บ้านี่เขาไปฟังนะ ถ้าเราไปฟังนะครับ DVD วิชาการผมนะท่านลงชื่อไว้เลย
ทำไม
เอาทำบุญสัก100 นึงแล้วกันเนาะไปร่วมทำบุญกันเนาะผมจะเอารายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับร่วม ส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปร่วมทำบุญที่ประเทศอินเดีย
ใช่มี
เป็นเจ้าภาพบวชผมแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ย จะเอาอีกส่วนหนึ่งไปทำบุญเป็นพระประธานสร้างพระประธานที่จังหวัดพิจิตรเพราะผมเป็นประธานในการสร้าง ท่านไปเขียนชื่อด้านหลังก็ได้ตอนเลิกก่อนนะตอนเลิกก่อนนะเดี๋ยว CD ไอ้ DVD นี้จะส่งไปที่สำนักงานท่านถ้าลงชื่ออะไรผมจะได้ส่งถูกนะท่านลงเอาทำบุญแล้วแต่ศรัทธาแล้วกันท่านจะเอาสัก100ท่านเขียนชื่อแล้วเดี๋ยวผมจะส่ง DVD นี้ไปตามสำนักงานท่านนะครับเอาละก็พวกเราครับขอบุญกุศลที่ท่านได้ทำในวันนี้นะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือนะแล้วก็ความดีทั้งหมดที่ท่านได้ทำมาให้ใน2 เดือนนี้ส่งผลให้เป้าหมายท่านเป็นจริง ขอให้ท่านเจอแต่คนที่ดีเจอแต่ลูกค้ารักลูกค้าเมตตานึก MDRT ให้ได้ MDRT นะนึก Convention ได้ Convention ขอให้เงินท่านออกมาใน statement เดือนสุดท้ายปี 59 มากกว่า 7 หลักขึ้นไปโชคดีมีความสุขตลอดไปเจอกันครับสวัสดีครับ